คนดูได้ตัวในตู้ยังครับ ตัวโหดไหมไอแอเบโดเนี่ย ตัวแรกมันควรเป็นตัวอะไรวะ มินาโตะโหดไหมเอาไปเล่นนะเอาไปเล่นซีไอว่ามันจะโหดหรือเปล่า
Un video más, mi gente, papá.
Este comentario me acuerda a una mujer que yo tenía que se me murió.
เฮ้ย skeleton เฮ้ยคนดูผีหลอกวิญญาณหลอน ใช่ไหมตัวจริงเสียงจริง มินาโตะใช้นี่เอฟเฟกต์โคตรกาก
Salam aleikum, aleikum salam. Salam aleikum, aleikum salam.
ลงทุนอุตสาห์ไตหอ เป็นไง แต่ เอ๊ มันดูมันดูเบื่อไง speed device เป็นไงบ้างไอ้ขี้หมาดิ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูอะไรนี่ How to get ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เค ซี บ้าบ้าบ้า โอ้โห มาจากช่องอะไร
Baba Booey.
มาจากช่องไอคิงลูฟี่นี่ต้องคิดแล้วป่าว่าต้องดูหรือไม่ดูนะคนดู อ่าทีม โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านที่สี่ใจเย็นครับว้ายใครวะเนี่ย Who are you นี่ครับ ผมสุ่มได้ Over Staff คืออะไรครับ พี่ก็ยังไม่รู้เลยครับน้อง ก็น่าจะเอาไว้อีโวเอ่อท่านไอแม่งก็ลูกน้องมันนะมั้ง ใน live stream ส่วนนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำการสุ่มสักตัวเลยนะครับ เป็นการเล่น story ให้ผ่านไปมากกว่านะครับ ก็สรุปสั้นๆเลยนะครับ เป็นคลิปที่ยาว และการรอคอยของผมก็สำลิดผลนะครับ เจอตู้พิสดารเข้าให้แล้วครับท่านผู้ชมโคตรน่าสุ่มเลยอ่ะดูดิผมได้สามตัวปุ๊บผมก็อีโวเป็นไอซ์เลยไง เฮ้ย เป็นไงท่านผู้ชม เอาดิ รออะไรอ่ะ จัดดิ นี่ผมมีกี่ luck ท่านผู้ชมผมมีกี่ luck ผมมีสาม luck ฉันมี triple luck นะ
Yes, sir.
โอเคตัวหนึ่งแล้ว
Yes, sir.
เบรอ เบรอเฮ้ยพี่ ตลกแล้วเนี่ย หาขี้แตกเลยวะท่านผู้ชม
Yes, sir.
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ผมเหลือเพชรประมาณหมื่นหกการันตีได้อีกรอบหนึ่งตัวหน้าตัวหน้าค่อยว่ากัน โดน อัพอีกที โอ้ยซูเปอร์โนวาโอ้ยอ้ายเอือ สิ่งที่ผมกำลังลงตอนนี้เลยก็คือเก็บแหวนนะครับ แหวน legend เนี่ยจะแบ่งเป็นสีนะสามด่านก็สีเหลือง สีฟ้า สีแดงนะครับ สีอย่างละสิบนะครับ เท่ากับว่าผมต้องเก็บประมาณ สามสิบ แหวน แต่แต่เราต้องอีโวลูกน้องมันก่อนนะสามตัว
Three thousand years later.
อ่าอีโวได้ตัวหนึ่งแล้วโว้ยยาวโอ้ยสามรีโลนี่ไง ว่าแล้วเว้ยท่านผู้ชม มันได้เอสอ่ะโอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยวะท่านผู้ชม เย้โอ้ยโอชิว่าท่านผู้ชมตืดตืดตืด ตัวแล้วก็ใช้คาถา sacrifice หรือสังเวยไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไปตัวต่อไปบูม เรียบร้อยสองทับสามนะ อีกครั้งนะตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะอัญเชิญท่านไอซ์ได้แล้วนะครับ ซึ่งการอีโวแต่ละตัวนี้ถามว่าผมโซโล่ได้ไหมก็โซโล่ได้นะครับ ด่านที่ผมเลือกอ่ะผมจะเลือกตัวละครที่อ่าทีมของเราเนี่ยต้องชนะธาตุมอนมาเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ชนะธาตุมอนเนี่ยผมจะไม่หยิบมาเล่นเด็ดขาดนะครับ ก็ที่ผมเลือกมาจะเป็นโฮโมระโจลีน unique นะครับ แล้วก็อุซบนะฮะมันจะแพ้อยู่สามธาตุนะด่านนี้นะครับ ก็ชนะชิวๆนะครับนะ หนึ่งโอ้โห ดูมันทำกับกูเกม ตอนนี้ผมก็ได้เก็บของครบแล้วนะครับนะ เกมเวียนเกมกรรมจริงๆนะเกมนี้ โอ้ย ครบละ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่รู้ท่าหรอกนะเว้ย โอ้ ได้ทีดีด้วยเว้ย โอเคคาถา use use อันนี้ตัวซ้ำนะผมใช้ Evil Eye ตัวหนึ่งแล้ว แสดงว่าใช้ซ้ำได้ดิ เออจริงด้วย อ๋อ ขออย่างเดียว ขอให้ไม่เป็น shiny ก็พอนะ ถ้าเป็น shiny ก็ดี แต่ถ้าไม่เป็นก็ดีนะ คือ shiny มันโคตรกากเลย มันไม่โคตรไปเท่เลยท่านผู้ชม <laughs> ไป let's go โอ้โอเค ปกตินะฮะใช้ได้อยู่นะฮะ แค่ร่างนี้ก็เท่แล้วอ่ะ ไม่ต้องใช้นี่หรอก โอเค ที่เหลือผมก็ต้อง evo ไออีกนะครับนะ เป็นตัวละครระดับ Secret เหรอ อืม เอ๋ What เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย ทำไมผมไม่ทำตั้งแต่แรกวะ <laughs> เออ แต่ โอ้โห ประเดิมอีกเก้ามิตรให้ท่านกันละกัน เออ ไม่รู้ท่านจะได้อะไร <laughs> ระยะเท่าไหร่เนี่ยครับท่าน กินไปเลยนะฮะ โอเค ในเมื่อเรามีท่านไออ่าเวลร้อยแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวให้ดู stat เลยนี่ อุ้ย triple S นะท่านผู้ชม อ๋อ triple S แล้วไงต่อครับพี่ ไม่รู้ อืม triple S กับ triple S ดีวะเดี๋ยวเวลาลุกขึ้นมาแล้วท่าน อุ้ยห้าสิบ damage Falling down and dark young the goal of all light is dead อู้ชื่อท่าขี้โม้มากเลยนะท่าน ไป โอ้ย อืม อักษรตัวนี้เหมือนอยู่นี่กันท่านผู้ชม เออ ได้ทนาย S บวกนะ damage A นะครับ <laughs> damage A เดี๋ยวผมต้องไปหาไก่ triple S มาให้แล้วมั้งเนี่ย แต่พอใช้ได้แหละ เออ ลองไป test ดูก่อนว่าท่านไอจะ damage เท่าไหร่ ถ้ามันจะเปลี่ยนไปเปล่าวะท่านผู้ชม หรือยัง อ๋อ เป็นก้อนดำๆ ก้อนดำๆ แล้วไอหัวใจนี่มันคืออะไรอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะฮะ เป็นแสนนะบ้ามากเลยท่านผู้ชม แต่มองดูเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็เท่นะท่านผู้ชมเลย เออ มองดูใกล้ๆไม่ได้ มองดูใกล้ๆแล้วแบบ มันจะเบลอให้ ไม่รู้เบลอทำไม โอ้ เดี๋ยวไอ้ summon นั่นคือตัวนี้ใช่ไหมผมยังไม่ได้กดปุ่ม summon อะไรเลยท่านผู้ชม Dark ยังเนี่ยนะ นี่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 อ๋อเลือดมันจะเท่ากับไอ้นี่ใช่ไหม ก่อนหน้านั้นก็ห้าแสนโอ้เลือดเยอะนะเนี่ยโอ้ยเล่น Infinity มันเลย ผมว่าเล่น Infinity ชิลเลยโอ้โหดูมันเสกมาเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม Dark ยัง ชู อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะถ้าต่อไปเหรอสองหมื่นแปด The goal of life is death buff อะไรวะ คือผมก็ไม่รู้นะอุ้ย Dark ยังผมเลือดล้านแล้วเออโอ้ยโคตรบาเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย Full เอ โอ อี ซะด้วยโอ้โห ไปดูไกลๆเลยครับนี่คือการทำลายหมู่บ้านทะเลทราย อือหือโอ้ย โคตรสวยดูไกลดูไกล โอ้โห สรุปมันคือ buff อะไรวะ อ่ะฮะนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอก มันคืออะไรอ่ะมันคือ buff อะไรวะท่านผู้ชมทำไมผมไม่รู้เอ่อเท่าที่ผมไปดูในวิกิมาเนี่ยเขาบอกว่า damage พอแปะ stack ให้โดนมอนเนี่ย stack เอ่อ damage มันจะคูณห้าสำหรับท่านไอนะแบบก็คือ สองแสน แล้วก็คูณห้าไปอีกทีอย่างนี้เหรอเท่าที่ผมเข้าใจประมาณนี้นะครับ เออแล้วก็สำหรับคนที่ดูอนิเมะก็อธิบายได้นะครับว่ามันคือท่าอะไรแล้วท่านไอใช้แล้วมันจะตายทันทีหรือเปล่าดูท่ามันขี้โม้มากเลยนะฮะ เอออารมณ์ประมาณนั้นแหละเท่าที่ผมเข้าใจจะถ้าเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยสำหรับการที่ผมกดอ่าไอไอนี่นะครับมันบอกว่าถ้าเลือดมอนเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังสิบวิอยู่แล้วก็ มอนจะตายแล้ว damage จะทำห้าเท่า แล้วก็เท่าที่ผมอ่านวิกิเท่าที่ผมเข้าใจประมาณนี้แหละนะ แต่สำหรับมอนด่านเล็กๆอย่างนี้ก็คือไม่ทันนับถึงสิบก็ตายแล้วนะครับตีเก้าวิ damage สี่แสนห้าโอ้โห full เอ โอ อี มันเจ้ายอดมันยอดมากเลยแล้ว Dark ยังผมเลือดเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านตัวมันวางได้ตัวเดียวด้วยนะท่านผู้ชมตัวไม่ได้เก่ง story นะแต่ถ้าเก่งสุดก็น่าจะเป็น Infinity นะครับโอ้โหไต่ Infinity มันมือเลยนะฮะไปฟาร์มมาห้าแสนหอยเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าผมจะไม่ spoil หน้าปกคลิปหรือแม้แต่ต้นคลิปผมก็จะไม่ spoil นะเดี๋ยวจะไปให้ท่านผู้ชมลุ้นเองว่ามันจะได้เปล่าวะเออ อ๋อไหนวะ
เกียน อ่าเนี่ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพอเท่าแทน
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
อับดุลวะแทน
อับดูด้วยอับดูออกมาแล้วว่ะ ออกไวว่ะออกไวว่ะ
เฮ้ยรอบนี้มาไวเว้ย
Super Secret.
เฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ เอาคิซาเมะมาแทน เฮ้ยอับดุล
อับดูได้ออกสองตัวติดเลย
ว้าว ไม่ไม่มันต้องโรเจอร์ดิมันต้องโรเจอร์ผมได้ว่ะ
อะไรวะ
คิซามิ
แม่
<laughs> อย่ามาแอะแตะแอะว่าเพื่อน
เปล่ามันโดนการันตีอยู่ ก็เกือบเกือบการันตีว่าหลุดเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคน
คิซาเมะอับดุลไอ้เหี้ยอับดุลในสัตว์เมื่อกี้
เฮ้ย อับดุลชัยนี่ เฮ้ยว้าว
ไอ้เหี้ย
ว้าว
โอ้
โอ้
เอาเรื่องว่ะเก่งมีชื่อขึ้นแล้วว่ะ
ว้าวชัยนี่ฮันเตอร์กูมาแล้วเว้ย ไอตัวเก่านี่ตกกระป๋องเลยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
มีเก่งมีชื่อขึ้นแล้วว่ะ
<laughs> ไอตัวนี้กดตกกระป๋องเลย ฮ่าไอพวกนี้มึงโดน อับดุลชัยนี่กูแดกแน่ไอพวกเนี้ย บอกให้เลยนี่คนดูดูไว้นะไอพวกที่บอกรักคิซาเมะเนี่ยนี่นี่เลยนี่เลยนี่เลย แดกโชว์เลย
ใช่นี่
ได้เปล่าได้เปล่า
หลุดให้ผมนะ เบรอ อืม ไม่มีว่ะ <laughs> พี่เกือบแพ้เฮีย เอ้ย ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
portal ต่อไปอะคืออะไร เฮ้ยชื่อกูขึ้นหมอหมอ
โอเคคนดูเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะผมได้คิซาเมะสี่ห้าห้าตัวไม่นับตัวที่กินนะไม่อยากไม่อยากจำฮาริเบลผมได้มาสองตัว
ห้าตัว
แล้วก็อับดุลหูยอับดุลผมยังไม่ได้กินไง
กินไป มึงกินไปกี่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ผมได้มาแปดตัวอับดุล
เก้าดินับไปตัวไชนี่ด้วยดิ
เออผมได้มาเก้าตัวสามโอ้โห
เอ้ย
โอ้ยเก็บไว้เลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สอง สามอุ้ย ลุงสักอันก็ยังดี โอเค
เอาสปิดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยปั๊บทองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเหลือสิบเอ็ดโลสุดท้ายแล้ว
อุ้ยโอ้โห what โอ้โห มันก็ดีนะแต่มันไม่ใช่ลุงว่ะทุกคน โอ้โหเกม ไอ้น้องตอนนี้พี่มีเสื้อใหม่แล้วนะครับ LAZLO ทู Damn! ฮะอยากได้สีม่วงเหรอได้ LAZLO สไตล์สีม่วง พร้อมกับนาฬิกามือไอ้น้องฮะอยากได้อีกชุดเหรอจัดไปเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อลายดอกแถมกระเป๋าให้ด้วยไอ้น้องแต่คนข้างหลังไม่เกี่ยวนะ
Yes, sir. Yes, sir.
อย่าลืมไปซื้อเสื้อพี่ด้วยล่ะลิงก์กลุ่มซื้อเสื้อใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะน้องรัก สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะก็เป็นไงบ้างครับท่านไอแล้วก็ ในการ อีวิวที่แสนนาน ผมใช้เวลา อี เอ่อ อีโวไปประมาณ ก็เกือบอาทิตย์เลยนะครับ เอ่อ อีโวเล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นคนเดียว ส่วนมากจะโซโล่นะครับ โซโล่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้ามีตัวเก่งๆเยอะก็ผ่านชิว ก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามสักนิดนึงนะครับ แต่สำหรับคนที่กดแล้วก็ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน patch หน้าของ Anime Adventure นะฮะ ก็ไม่ได้กลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆ นานแล้วนะครับสำหรับ Anime Adventure บ๊ายบายจ้ะ